สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องจับเลข channel นะคะ คลิปนี้จะเป็นสูตรหลัก 10 บนแบบ 4 ตัวนะคะ ก่อนจะมาดูสูตรเนาะ มาดูคำเตือนกันก่อนนะคะ การคำนวณนี้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์นะคะ เป็นแค่การคาดการณ์ตัวเลข เพื่อใช้เป็นแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ การคำนวณอาจมีถูกมีผิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีในการเสี่ยงโชคนะคะ จากช่องจับเลข channel ค่ะ เอามาดูสูตรกันเลยนะคะ สูตรนี้ก็ง่ายๆนะคะ เดี๋ยวแอดขยายให้ดูเนาะ จะได้เห็นชัดๆเนาะ สูตรนี้ก็ใช้ร้อยหน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่2นะคะ เดี๋ยวแอดขอดูปากกาตรงนี้ดีกว่าจะได้คนละสีเนาะ เอา6คูณกับ6นะคะ ใช้คูณกันนะคะ6 6 36เนาะ ก็6 7 8 9นะคะ6 7 8 9ออก79นะคะ เข้าที่เลข7นะคะ หลัก10นะคะ อันนี้ถูกเป็นงวดแรกเนาะ มาดูงวดที่2นะคะ งวดที่2ก็ใช้4คูณ9 4 9 36ก็ได้ตัวเดิมนะคะ6 7 8 9ออกที่6 0 6 3นะคะ ออกที่เลข6เข้าที่หลัก10นะคะ อันนี้มันเข้ามาแล้ว13งวดนะคะ หลุด1งวด แต่แอดว่ามันเดินดีแอดก็เลยเอามาให้ดูนะคะ มาดูงวดที่3นะคะ งวดที่3ก็ใช้เลข9นะคะ9คูณ4 9 4 36 6 6 36ได้ตัวเดิมเหมือนเดิมนะคะ6 7 8 9เข้าที่เลข9นะคะ ออก395เนาะ เข้าหลัก10นะคะ อ่ะมาดูงวดที่4นะคะ งวดที่4ก็ใช้0คูณกับ3 0คูณ3ได้0 0 1 2 3ออก603นะคะ เข้าที่เลข0เนาะ อ่ะมาดูงวดที่5นะคะ งวดที่5ก็ใช้9 9 9 8 11นะคะก็1 2 3 4ออกที่เลข2นะคะ6 2 6เนาะเข้าเลข2หลัก10นะคะ อ่ะมาดูงวดที่6นะคะ งวดที่6ก็ใช้5ร้อยหน้าครั้งที่1บวกร้อยหน้าครั้งที่คูณร้อยหน้าครั้งที่2นะคะ5 5 25ก็5 6 7 8เข้าที่เลข8นะคะ ออก481มาดูงวดที่7นะคะงวดที่7ก็ใช้1คูณ8 1คูณ8ได้8นะคะก็8 9 0 1ออก598นะคะเข้าที่เลข9เนาะ อ่ะมาดูงวดที่8นะคะ งวดที่8ก็ใช้7คูณ7 7 7 49นะคะก็9 0 1 2ออกที่เลข1นะคะออก1 1 6มาดูงวดที่9นะคะ งวดที่9ก็ใช้1คูณกับ7 1คูณ7ได้7นะคะ7 8 9 0ออก6 9 0เข้าที่เลข9นะคะ หลัก10อ่ะมาดูงวดที่8นะคะเอ้ยไม่ใช่งวดที่10ก็ใช้8 8 7 56ใช่ไหม8 7 56นะคะก็6 7 8 9ออก593นะคะเข้าที่เลข9หลัก10นะคะ เอามาดูงวดที่11นะคะ ก็ใช้1คูณ3 1คูณ3ได้3 3 4 5 6งวดนี้ผิดนะคะ เข้าหลักร้อยกับหลักหน่วยเนาะงวดนี้ อ่ะมาดูงวดที่12นะคะ งวดที่12ก็ใช้4คูณ0 4คูณ0ก็ได้0 1 2 3ออก503นะคะ เข้าที่เลข0เนาะ หลัก10นะคะ มาดูงวดที่ เท่าไหร่เอ่ย งวดที่แล้วนะคะงวดที่13ก็ใช้8 8คูณ9 8 9 72เนาะก็2 3 4 5เข้าที่เลข3นะคะงวดนี้ ไปเล็งเลข4เนาะงวดที่แล้วเข้าเลข3เสียดายมากเลยนะคะ แต้มเราหลุดด้วยถ้าแต้มไม่หลุดแอดก็อาจจะเอานะคะงวดที่แล้ว เอามาดูงวดที่14งวดที่จะถึงนี้นะคะ ก็ใช้3คูณ0ก็ได้0นะคะ0 1 2 3ได้ไหมเดี๋ยวแอดจะย่อให้แล้วนะคะ ทั้งหมด13งวดเนาะผิดงวดเดียวนะคะ งวดที่11เห็นแล้วเนาะ มันก็นั่นไปนะคะ แอดย่อให้อีก ไม่ได้นะคะไม่เต็มหน้ากระดาษ ก็ได้เท่านี้นะคะแอดก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะคลิปหน้าก็จะมาดูหลักหน่วยนะคะแล้วก็จับคู่เนาะ แอดก็ลาไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ